เมนูแนะนำของร้านจะเป็นชาไต้หวันนะคะ
สวัสดีครับ
อยากให้ลองค่ะ เพราะว่าไข่มุกเราจะต้มเอง
ชาไต้หวัน
ใช่ค่ะ
ชาไต้หวัน
กี่บาทครับ
แก้วละเริ่มต้นที่39 บาท หรือว่า29 บาทก็มีค่ะ
แล้ว คนนี้เมื่อกี้แนะนำอะไรนะตาเป็ด
ชาตาเป็ดใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ตาเป็ดกี่บาท
เริ่มต้นที่ 29 บาทค่ะ
เป็น จะเป็นไซส์แบบ
อ๋อนี่นะอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับ อันนี้จะเป็น
ใส่ไข่มุก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไวโบบา สวัสดีครับวันนี้เราจะพามากินกาแฟที่อยู่บางวัวนะครับใกล้บ้านผมเองนะครับ มากินกาแฟ นะครับเส้นทางก็อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับเป็นร้านที่อร่อยอีกที่หนึ่งนะครับ ที่มีคนรีวิวเยอะมากนะครับ ก็เลยลองขี่มาดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับร้านกาแฟร้านนี้จะอร่อยแค่ไหน โอดีคาเฟ่นะครับ นะครับโอดีคาเฟ่ ครับถึงแล้วนี่ไงโอดีคาเฟ่ นะครับเดี๋ยวดูก่อนเปิดไหม เนี่ยครับเปลี่ยนเป็นชื่อชาตาเป็ดชาตาเป็ดนะครับมาแล้วชาตาเป็ดนะครับร้านอยู่นี่เอง แถวไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่านะครับออกแบบร้านสวยชา ตาเป็ดนะครับบางวัวเรานี่เองครับร้านเป็นอย่างนี้นะครับสวยสวยนี่ครับ ขับรถมาครับก็เห็นชาตาเป็ด โอเค นะครับ สมพร Dessert Food เปิดยังครับ ดีครับเป็ดนะครับ สวยนะครับ สั่งกาแฟมีไหมครับ
กาแฟเหรอคะ มีอเมริกาโน่แล้วก็อเมริกาโน่ส้มแล้วก็จะเป็น
มีรูปไหม อ๋อนี่ไง ลาเต้นมลาเต้ชาเย็นมอคค่ามีทุกอย่างเลยเนาะมีของหวานด้วยเว้ยโอ้ย
มีค่ะ ของหวาน จะม
ผลีไม้ปั่นด้วย
ตอนนี้จะมีเค้กเย็นภูเขาไฟแล้วก็เค้กสตรอเบอรี่แล้วก็ส้มค่ะ
ชาเขียวมะลิ นะครับโอ้ มันคืออะไรอเมริกาโน่ส้มลองดูอเมริกาโน่ส้ม
อร่อยค่ะก็คือไม่ได้ใส่น้ำตาล
อร่อย พี่เขา confirm ว่าอร่อยครับเอาครับ
<laughs>
นี่ครับบรรยากาศร้าน เฮ้ยสวยดีนะครับ นะครับสวยมากเลย
ลูกค้าสนใจเลือกได้เลยนะคะ ใช่ค่ะอเมริกาโน่แต่มันจะเป็นรสของมันต่างหากอะค่ะ
อ๋ออันไหนอร่อยแนะนำครับ
ถ้า อันนี้คือเมนูที่หลักๆที่ลูกค้าชอบทานนะคะ
โอเค
เอานี้นะคะ
ส้มนี่แหละเห็นผู้ส้มเยอะอยู่นะครับอ๋อนี่เป็นกาแฟนะครับนี่นะครับเรา ใครอยู่บางวัวนะครับมาทานได้เลยนะครับเนี่ย เขามีเอกลักษณ์เขามีหอของเขาด้วยนะครับ ครับผม สวยครับสวยล่ะแต่งร้านได้สวยมากชอบเลยนะครับ เป็ดเยอะมาก อ๋อ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามารอ coffee นะครับเรามาถ่ายรูปร้านก่อนนะครับ โอเคครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
อเมริกาโน่ส้ม
อเมริกาโน่ส้มครับ อร่อย แล้วก็อันนี้ขนมอะไรนะ
ขนมเปี๊ยะลาวาค่ะ
ขนมเปี๊ยะลาวา60 บาท
ใช่
อันนี้ก็55มีอะไรแนะนำไหมครับ
55
เดี๋ยว
อ๋อเมนูแนะนำของร้านจะเป็นชาไต้หวันนะคะอยากให้ลองค่ะเพราะว่าไข่มุกเราจะต้มเอง
สวัสดีครับ
ชาไต้หวัน
ใช่ค่ะ
ชาไต้หวัน
กี่บาทครับ
แก้วละเริ่มต้นที่39 บาทหรือว่า29 บาทก็มีค่ะ
แล้ว คนนี้เมื่อกี้แนะนำอะไรนะตาเป็ด
ชาตาเป็ดใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ตาเป็ดกี่บาท
เริ่มต้นที่ 29 บาทค่ะ
เป็น จะเป็นไซส์แบบ
อ๋อเนี่ยนะอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับ อันนี้จะเป็น
ใส่ไข่มุก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไวโบบา โอเค โอเค49 บาท39บาท
จะมีไซส์ S M
S M
S M ครับ
อ๋อโอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวครับ โอเคนะครับ เราได้แล้วนะครับ ก็คือชา เป็นกาแฟคาปูชิโน่ส้มนะครับ ก็รสชาติอร่อยนะครับ พร้อมกับขนมเนี่ยครับ ขนมก็ร้านก็อยู่ตรงนี้อยู่บางวัวนะครับโฮมสมพรโฮมเมชโฮมี่นะครับ Food and Drink นะครับ มาได้เลยนะครับ อยู่เส้นบางวัวนะครับ ใกล้ๆกับเทศบาลนะครับ ขอแนะนำเลยนะครับ ร้านสวยทำได้ดีนะครับ สีเหลืองน่ารักนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ อยู่บางวัวนี่เอง ขอบคุณมากครับ